เสียงประกาศในสนามบินดังซ้ำๆ เหมือนเข็มนาฬิกาที่จงใจเร่งหัวใจผู้คนให้เต้นแรงกว่าปกติ ไฟบนป้ายตารางเที่ยวบินกระพริบ เปลี่ยนจากกำลังขึ้นบิน เป็นล่าช้า ทีละแถว ทีละแถว ผู้โดยสารเริ่มหันมองกันเอง บางคนกดโทรศัพท์แน่น บางคนลุกขึ้นยืนชะโงกหน้าไปทางกระจก เหมือนกำลังหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครบอกอะไรชัดเจน มีเพียงคำสั้นๆ ที่ฟังแล้วเย็นวาบไปถึงหลังคอ มีวัตถุไม่ทราบชนิดอยู่ในเขตหวงห้าม ไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวิ่งผ่านโถงทางเดิน ด้วยท่าทีรีบเร่งผิดปกติ เสียงวิทยุสื่อสารสั้นๆ ทีๆ ดังแทรกกับเสียงล่ากระเพรา ลมหายใจของคนทั้งอาคารเหมือนถูกบีบให้แคบลง บนจอเฝ้าระวัง จุดเล็กๆ สีขาวที่ไม่น่ามีความหมาย กลับกลายเป็นจุดที่ทุกสายตาต้องจับจ้อง เพราะมันอยู่ผิดที่ สูงเกินไป ใกล้เกินไป และไม่ควรอยู่ตรงนั้น สิ่งที่ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่แค่การชะลอเที่ยวบิน แต่คือคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วมันคืออะไร ภาพตัดไปยังพื้นที่ด้านนอก ใกล้แนวรั้ว ใกล้จุดที่คนทั่วไปไม่ควรเดินผ่าน ชายกลุ่มหนึ่งยืนรวมกัน เหมือนกำลังคุยเรื่องธรรมดา แต่มือของพวกเขาไม่ธรรมดาเลย มือหนึ่งจับโทรศัพท์ มือหนึ่งเหมือนกำลังกดอะไรบางอย่างซ้ำๆ ด้วยจังหวะร้อนรน ไฟฉายสาดมาเป็นเส้นเฉือนความมืด หยุดอยู่ตรงนั้น เสียงสั่งดังขึ้นพร้อมกันหลายทิศทาง เงาดำของเจ้าหน้าที่โผล่ออกมาจากหลังรถและกำแพงรั้ว เหมือนวงล้อมที่ค่อยๆ ปิดเข้าหากัน ชายคนหนึ่งสะดุ้ง หันซ้ายที ขวาที เหมือนกำลังหาทางหนี แต่ทางนี้ถูกปิดไปแล้ว วินาทีนั้น สนามบินทั้งแห่งเงียบลงอย่างประหลาด ไม่ใช่ความเงียบของความสงบ แต่เป็นความเงียบของก่อนพายุจะซัด เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนไม่กี่คนกับของเล่นบินได้ ถ้ามีใครบางคนจงใจทดสอบระบบ ถ้ามีใครบางคนอยากรู้ว่าสนามบินจะป้องกันได้แค่ไหน คำตอบกำลังจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ วันนี้อาจไม่ใช่วันเดียวที่มันเกิดขึ้น
เสียงประตูห้องประชุม ปิดปัง หนักแน่น เหมือนประกาศว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวด่วนอีกต่อไป ในห้องสว่างจ้า โต๊ะยาวเต็มไปด้วยแฟ้มสีแดง แผนผังสนามบินถูกฉายขึ้นบนจอใหญ่ มีตัวเลข เวลา และจุดที่ถูกวงกลมซ้ำๆ จนแทบทะลุกระดาษ ทุกคนไม่พูดพร่ำ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนทำให้ทั้งระบบต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่ง ถ้ามันเกิดได้ครั้งหนึ่ง มันก็เกิดได้อีก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไม่มีใครรับในทันที ราวกับทุกคนรู้ว่า สายนั้นจะพาเรื่องไปไกลกว่าเดิม สุดท้าย มือของคนที่นั่งหัวโต๊ะ เอื้อมไปกดรับ เขาฟังเงียบๆ เพียงไม่กี่วินาที แล้วสีหน้าก็เปลี่ยน ยืนยันนะ ไม่ใช่สัญญาณหลงทาง ปลายสายตอบอะไรบางอย่าง เขาหยุดหายใจชั่วครู่ ก่อนจะวางสายลงช้าๆ จากนั้นเขาพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเหมือนอุณหภูมิลดฮวบ เราจะไม่รอให้มันเกิดซ้ำ แผนการถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว ราวกับมีคนเตรียมไว้แล้ว รอแค่ไฟเขียว คำสั่งสั้นๆ ถูกส่งต่อเป็นทอดๆ เพิ่มกำลังเฝ้าระวัง ปิดพื้นที่เสี่ยง ตรวจซ้ำทุกจุด และที่สำคัญที่สุด ยกระดับระบบป้องกันให้ทันกับสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไป ภาพตัดไปยังทีมเทคนิคที่ยืนหน้าจอเดียวกัน พวกเขาไม่ได้พูดด้วยภาษาที่คนทั่วไปคุ้นเคย แต่ทุกคำมีความหมายเดียวกัน คือต้องเอาอยู่ หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญชี้ไปที่แผนภาพ แล้วอธิบายเสียงเรียบแต่ชัด เราต้องมีมาตรการสองชั้น ชั้นแรกหยุดยั้งไม่ให้มันสร้างผลกระทบ ชั้นที่สองจัดการภัยคุกคามเมื่อจำเป็น คำว่าสองชั้น ฟังดูเหมือนเรื่องง่าย แต่ทุกคนในห้องรู้ว่า มันคือการยอมรับว่า จากนี้ไป ความปลอดภัยจะไม่ใช่แค่การเฝ้าระวัง แต่เป็นการแข่งขันกับเวลา ในมุมหนึ่ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายวางเอกสารลงบนโต๊ะ ข้อความยาวเหยียด แต่ใจความมีแค่ประโยคเดียวที่อ่านแล้วสะท้าน ห้ามเด็ดขาด และลงโทษหนัก หัวโต๊ะพยักหน้า ไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้แสดงชัยชนะ มีแต่สายตาที่บอกว่า นี่คือการประกาศสงครามกับความปั่นป่วน แล้วแฟ้มอีกเล่มถูกเปิดออก เป็นรายชื่อจุดสำคัญนอกเหนือจากสนามบิน คำถามถูกโยนขึ้นกลางห้องแบบไม่ต้องมีใครยกมือ ถ้ามันเป็นการทดสอบ เขาจะทดสอบแค่ที่นี่จริงหรือ ไม่มีใครตอบทันที เพราะคำตอบที่ทุกคนคิดน่ากลัวเกินกว่าจะพูดออกมาตรงๆ หัวโต๊ะพูดช้าๆ เหมือนตอกตะปูทีละดอก เราจะคิดเผื่อไว้ว่า เขาไม่ได้หยุดที่สนามบิน เสียงปากกาขีดลงบนกระดาษดังแกรกๆ เหมือนจังหวะหัวใจของห้องประชุม การอนุมัติงบประมาณถูกเร่ง การติดตั้งระบบถูกเร่ง การฝึกซ้อมการรับมือถูกเร่ง ทุกอย่างถูกเร่ง เพราะสิ่งที่กำลังวิ่งเข้ามาเร็วกว่าใครคาด แต่ก่อนที่การประชุมจะจบ โทรศัพท์เครื่องเดิมก็สั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีใครรอให้ดังซ้ำ เขารับสายแล้วใบหน้าก็เคร่งเครียดกว่าเดิม ครับ เข้าใจ ส่งข้อมูลมาเดี๋ยวนี้ วางสายปุ๊บ เขาหันไปบอกทุกคนด้วยเสียงต่ำแน่น มีรายงานความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่ในเมือง คนทั้งห้องเงียบ เพราะพวกเขารู้ว่าภัยคุกคามบางอย่างกำลังขยับจากฟ้าลงสู่พื้น
และเมื่อมันไม่ใช่แค่เรื่องสนามบินอีกต่อไป มันก็กลายเป็นเรื่องของทั้งประเทศที่ต้องตื่นพร้อมกัน
ลมกลางคืนพัดแรงกว่าปกติ แต่สิ่งที่ทำให้คนแถวนั้นหนาว ไม่ใช่อากาศ เป็นข่าวที่วิ่งเร็วกว่าลม ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า ทุกคนยังพูดถึงสนามบินจุดเล็กๆ บนจอ ที่ทำให้เที่ยวบินหยุดทั้งระบบ แต่พอรุ่งเช้า เรื่องเล่าก็เปลี่ยนฉากไปที่แนวชายแดน เหมือนใครบางคนตั้งใจจะบอกว่า ความปั่นป่วนไม่ได้อยู่แค่บนฟ้า ตามคำบอกเล่าในรายงานนั้น มีเหตุที่ถูกพูดกันว่าทำให้เส้นทางลำเลียงสะดุดลงอย่างหนัก มีภาพไฟลุกไกลๆ เหมือนกองเพลิงที่ไม่ยอมดับง่ายๆ บางคนเล่าว่าไฟนั้นอยู่หลายวัน ยืนยาวพอจะทำให้ผู้คนเริ่มถามกันเองว่า ถ้ามันไม่ดับแล้วเราจะอยู่ยังไง น้ำมันเริ่มหายากขึ้นในเรื่องเล่า รถบางคันเหมือนต้องจอดนิ่ง บางจุดถูกพูดถึงว่าเริ่มขาดช่วง และเมื่อสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกอย่างเริ่มสะดุด ความกลัวก็เดินเข้ามาแทนที่เหตุผลอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าหวั่นไม่ใช่แค่ไฟ ไม่ใช่แค่การขาดแคลน มันคือข่าวลือ ข่าวลือที่ลอยมาเหมือนควัน เรื่องแปลกๆ ที่คนบางกลุ่มกระซิบกันว่าเป็นอาวุธต้องห้าม แต่ในรายงานเดียวกันก็รีบตัดบทบอกว่ามันเป็นเพียงการปล่อยข่าวเพื่อให้คนตื่นตระหนก และพอคนตื่นตระหนก เขาก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ภาพตัดไปยังชุมชนเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากแนวตึงเครียด บ้านบางหลังปิดประตูเงียบ ไฟหน้าบ้านดับสนิท คนแก่กอดหลานแน่น เหมือนกลัวเสียงไกลๆจะลามมาถึงหน้าต่าง ผู้หญิงคนหนึ่งพูดเบาๆกับลูก อย่าออกไปไหนนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น แม่จะจับมือไว้แบบนี้ แล้วเสียงที่น่าขนลุกที่สุดก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงระเบิด ไม่ใช่เสียงปืน แต่เป็นเสียงจากลำโพง เสียงที่ลอยมาตามลม เหมือนเพลง แต่ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง เหมือนคำพูด แต่ไม่ใช่เพื่อปลอบใจ มันเป็นเสียงที่ตั้งใจจะเข้าไปอยู่ในหัวคน วางอาวุธออกมา จะมีอาหาร จะมีน้ำ ในรายงานเล่าว่าเสียงแบบนี้ถูกเปิดซ้ำๆ ไม่ใช่เพื่อให้ได้ยินครั้งเดียว แต่เพื่อให้มันดังอยู่ในใจคนทั้งคืน และเมื่อความหิว ความเหนื่อย และความกลัวรวมกัน บางคนก็ยอมแพ้โดยไม่ต้องถูกไล่ล่า เพราะสงครามที่น่ากลัวที่สุดบางครั้ง ไม่ต้องชนะด้วยกระสุน แค่ชนะด้วยใจที่แตกก่อน จากนั้นเรื่องเล่าก็ลากยาวไปถึงภาพอาวุธหนักที่ถูกยกมาเปรียบเทียบ มีการพูดถึงรถถังรุ่นใหม่กับรถถังรุ่นเก่า พูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบ เหมือนกำลังเล่าเกมที่ใครเหนือกว่าใคร แต่สำหรับคนที่อยู่ในบ้านไม้หลังเล็ก ๆ แถวนั้น มันไม่ใช่เกม มันคือคำถามเดียวที่ค้างอยู่ปลายลิ้น คืนนี้จะได้นอนหรือเปล่า และในขณะที่คนทั่วไปกำลังพยายามเอาชีวิตให้ผ่านคืนต่อคืนคำว่ากำหนดเส้นตาย ก็เริ่มถูกพูดถึงแบบเย็นชา เหมือนมีใครวางนาฬิกาไว้กลางโต๊ะ แล้วบอกว่าถ้าไม่ยอมจะมีของขวัญ
คำว่าของขวัญฟังดูสวยหรู แต่ทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ใช่กล่องผูกโบ มันคือคำขู่ที่ห่อด้วยคำพูด และนั่นแหละที่ทำให้บรรยากาศหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะเมื่อคนที่มีอำนาจเริ่มนับถอยหลัง คนที่ไม่มีอะไรเลย มักเป็นคนที่ต้องกลัวก่อนเสมอ
โต๊ะประชุมยาวถูกจัดไว้เรียบร้อย แก้วกาแฟเย็นชืดวางอยู่ข้างแฟ้มเอกสารหนาๆ แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศในห้องเย็นจริงๆ ไม่ใช่กาแฟ เป็นสายตาของคนที่นั่งตรงข้ามกัน ด้านนอก ประตูห้องถูกปิดแน่น เสียงชัตเตอร์กล้องดังเป็นระยะ นักข่าวยืนรอเหมือนกำลังรอคำเดียวที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง คำว่าหยุด คำว่าตกลง หรือคำว่าไม่ ในรายงานที่ถูกเล่าต่อกันมา เรื่องมันไม่ได้หยุดแค่สนามบิน ไม่ได้หยุดแค่แนวตึงเครียด มันลากเข้าสู่โต๊ะเจรจาที่ดูเหมือนสงบ แต่จริง ๆ แล้วเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น มีคนเสนอให้มีคนกลาง มีชื่อประเทศหนึ่งถูกพูดถึงในฐานะตัวกลาง ที่อยากช่วยให้ทั้งสองฝ่ายนั่งคุยกันได้ ฟังดูดีใช่ไหม เหมือนมีใครสักคนมาช่วยลดไฟ แต่แล้วคำตอบที่ดังกลับมากลับเป็นคำตอบที่ทำให้ทุกคนชะงัก ไม่ ไม่ใช่ไม่แบบลังเล ไม่ใช่ไม่แบบขอเวลาคิด แต่เป็นไม่แบบปิดประตู เหตุผลที่ถูกเล่าในรายงานนั้น ฟังแล้วเหมือนประโยคที่ตัดสินเกมทั้งกระดาน เราจะคุยแบบทวิภาคี แปลแบบง่ายที่สุดคือ คุยกันสองฝ่าย ไม่เอามือที่สามเข้ามาจับโต๊ะนี้ และยังมีอีกประโยคหนึ่งที่ถูกย้ำหนักกว่าเดิม ไม่ใช่แค่จะคุย แต่จะคุยที่ไหนก็ต้องเป็นตามเงื่อนไขด้วย ชื่อเมืองหนึ่งถูกโยนขึ้นมาเหมือนหมุดปักแผนที่ จันทบุรี ทันทีที่ชื่อเมืองนั้นถูกพูดออกมา บรรยากาศเหมือนมีคนกดปุ่ม ตึง เพราะสถานที่ประชุมไม่ได้เป็นแค่สถานที่ มันคือสัญญาณ สัญญาณว่าใครเป็นคนกำหนดจังหวะ สัญญาณว่าใครเป็นคนวางกรอบ และสัญญาณว่าใครจะไม่ถอยง่าย ๆ นักวิเคราะห์คนหนึ่งในรายงานพูดคล้ายตั้งคำถามกับทั้งห้อง ทำไมสถานที่ถึงสำคัญ แล้วเขาตอบเองทันที เพราะสถานที่คือภาษาอีกแบบหนึ่งของอำนาจ ด้านนอกห้องประชุม ผู้คนเริ่มนับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะมีนาฬิกายักษ์ตั้งอยู่ แต่เพราะมีวันที่ถูกพูดถึงซ้ำๆ วันที่เหมือนเส้นแบ่งระหว่างทางเลือกสองทาง และเมื่อมีเส้นตายก็ต้องมีสิ่งที่ถูกเรียกในรายงานว่าคำขาด คำขาดที่ฟังดูเหมือนคำประกาศชัดเจนว่า ถ้าอยากให้คุยกันได้ ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นก่อน ถ้าอยากให้โต๊ะเจรจาถูกตั้งจริง ๆ ต้องมีการรับปากบางอย่าง และถ้าไม่เกิดขึ้นก็จะมีมาตรการที่แรงขึ้น ประโยคหนึ่งถูกเล่าแบบกระแทกใจคนฟัง deadline ใกล้เข้ามา และจะมีของขวัญถ้าไม่ตอบรับคำว่าของขวัญถูกพูดเบาๆ แต่กลับหนักเหมือนก้อนหิน เพราะทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่ของขวัญที่มีโบ มันคือการกดดันที่ห่อด้วยคำสุภาพ
ภาพในหัวของผู้คนจึงเริ่มแตกเป็นสองข้าง ข้างหนึ่งหวังว่าเสียงประกาศจะเป็นข่าวดี ได้คุย ได้หยุด ได้หายใจ อีกข้างหนึ่งกลัวว่าคำตอบจะเป็นแค่ความเงียบ ความเงียบที่เท่ากับ ไม่ตกลง และนี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดของโต๊ะเจรจา ไม่ใช่ตอนที่คนตะโกนใส่กัน แต่เป็นตอนที่ทุกคนพูดน้อยลง เพราะยิ่งพูดน้อย ยิ่งแปลว่าทุกคนกำลังยืนอยู่บนเส้นที่ไม่ใครอยากเป็นคนก้าวถอยก่อน ด้านนอกประตูยังปิดอยู่ นักข่าวยังรอ คนทั่วไปยังจับตา และเวลายังเดินต่อไปแบบไม่สนใจว่าใครพร้อมหรือไม่พร้อม เพราะบางครั้งสงครามข่าวสารไม่ได้ชนะด้วยเสียงดัง แต่มันชนะด้วย deadline ที่ทำให้ทั้งประเทศต้องกลั้นหายใจพร้อมกัน
ถ้าคุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงด้วยการจับกุมหรือจบลงด้วยการประชุม คุณอาจกำลังคิดเร็วเกินไป เพราะในรายงานที่ถูกเล่าต่อกันมา มีประโยคหนึ่งที่เหมือนไพ่ใบสุดท้าย ถูกวางลงบนโต๊ะช้าๆ แต่หนักแน่น ไม่ใช่เพื่ออวดอำนาจ แต่เพื่อบอกว่าเวลาของการลังเลกำลังหมดลง เสียงนาฬิกาไม่ได้ดังจริงๆหรอก แต่มันดังอยู่ในหัวของทุกคน ติ๊ก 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 นับถอยหลังไปหาวันที่ถูกขีดเส้นใต้หนาๆ และในช่วงที่โลกภายนอกยังเถียงกันว่าใครเริ่มก่อน ในช่วงที่คนบางกลุ่มยังเลือกเชื่อข่าวลือมากกว่าความจริง มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาเหมือนเงาที่เลือยผ่านความมืด เรื่องของศักยภาพที่อ้างว่าไปได้ไกลไกลเกินกว่าที่ใครอยากให้เกิดขึ้น ในรายงานนั้นมีการพูดถึงชื่ออาวุธนำวิถีชนิดหนึ่ง ถูกเล่าแบบเน้นย้ำว่าเป็นระบบที่แม่นยำและระยะไกล ถึงขั้นมีตัวเลขถูกอ้างว่าเกิน100 กิโลเมตร เหมือนตั้งใจจะทำให้คนฟังรู้สึกว่า ถ้าการคุยไม่เกิดขึ้น ทางเลือกอื่นก็พร้อมถูกหยิบขึ้นมาทันที แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่ตัวเลข ไม่ใช่ชื่อเรียก ไม่ใช่คำขู่ที่ห่อด้วยคำว่าของขวัญ สิ่งที่น่ากลัวคือ ความเงียบ ความเงียบก่อนการตัดสินใจ ความเงียบที่ทำให้คนธรรมดาต้องเป็นฝ่ายเดาว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ภาพตัดไปที่สนามบินอีกครั้ง ผู้คนยังเดินอยู่เหมือนเดิม แต่สายตาหลายคู่ไม่เหมือนเดิม พวกเขามองขึ้นฟ้าเร็วกว่าปกติ เผลอฟังเสียงประกาศด้วยความระแวงมากกว่าความเคยชิน และในอีกมุมหนึ่ง เจ้าหน้าที่กำลังทำงานเหมือนไม่มีเวลาหายใจ ระบบป้องกันถูกเร่ง การเฝ้าระวังถูกย้ำ การตรวจซ้ำถูกสั่ง เพราะทุกคนรู้ว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้ชนะด้วยครั้งเดียว มันชนะด้วยความพร้อมในทุกครั้ง ในรายงานยังเล่าถึงทีมสนับสนุนทั้งคน ทั้งสุนัข K9 ทั้งวิศวกร ทั้งชุดปฏิบัติการ เหมือนเป็นภาพที่ตั้งใจให้เห็นว่าระบบกำลังรวมพลังกันอยู่ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้คนดูถามกลับในใจว่า ถ้าต้องรวมพลังขนาดนี้แปลว่ามันใกล้กว่าแนวคิดใช่ไหม แล้วคำถามสุดท้ายก็กลับมาหาเราทุกคน ไม่ใช่คำถามว่าใครชนะ แต่เป็นคำถามว่าใครจะเป็นคนรับผลของความไม่แน่นอน เพราะในโลกที่ข่าววิ่งเร็วกว่าเหตุการณ์ บางครั้งสิ่งที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่คือสิ่งที่คนเชื่อว่ากำลังจะเกิด และนั่นคือเหตุผลที่ท้ายที่สุด รายงานทำนองนี้มักจบด้วยประโยคที่ฟังดูเรียบ แต่จริง ๆ แล้วคมมาก
อย่าให้ข่าวลือเป็นคนตัดสินอนาคตแทนเรา อย่าให้ความกลัวพาเราไปไกลกว่าความจริง และอย่าลืมว่าคืนที่เงียบที่สุด อาจไม่ใช่คืนที่ปลอดภัยที่สุดเสมอไป